เหรียญ พระอาจารย์ต้อม รวยนะก้าวดี วัดท่าสะแบงร้อยเอ็ด เหรียญแกะสดสวยๆครับรุ่นนี้ นะครับรุ่นนี้สวยมาก ได้มา ราคายังไม่แรงครับช่วงนี้ก็ได้มาเหรียญหนึ่งก็ กะว่าจะเก็บครับ ทำออกมาก็สวยดีครับนี่แกะสด รวยนะก้าวดีเหรียญนั่งเสือมหาโชค พระครูปลัด สุขวัฒน์ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดครับ จัดสร้างโดยพิสารเตชะวิภาค รุ่นนี้ทำมาสวยครับผมว่า โอเคนะครับ